ชมพู่เองเคยประกวดมิสมอเตอร์มาก่อนด้วยแหละค่ะ ต้องบอกว่าชมพู่อารยานั้นขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ ปังมากๆเลยแหละค่ะ ปังไม่มีหยุดและปังในทุกๆเรื่อง ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่สายเทรนนะคะ ที่ไม่ว่าจะแต่งชุดไหนก็เอาอยู่แล้วค่ะ บางลุคเองเนี่ยแม่เท่านั้นนะคะ ถึงจะรอดคนอื่นเนี่ยอย่าไปแต่งเลยแล้วค่ะขณะสามียังต้องปวดหัวกับการแต่งตัวของแม่ในแต่ละครั้งเลยแม่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักจริงๆค่ะ แต่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าอย่างคุณแม่เองเนี่ยนะคะ ตอนช่วงนั้นเนี่ย คือปี 2541 ค่ะ แม่อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น การประกวดมิสเตอร์มอเตอร์โชว์เกิดขึ้นแม่ชมพู่เองเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศมาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ เป็นยังไงมาติดตามรับชมภาพกันเลยค่ะ